สบายดีพี่น้องสุขุสุคนพ่อกันคือเก่าพี่น้อง กับบ่าวหมี มื้อนี้ก็มาอยู่หน้าบ่าวหมีเองพี่น้องเอ้ย อยู่ทงไฮ่ทงนาคือเก่า มาหาเจอำมรากากีคือเก่าพี่น้องได้ข่าวว่านางลง หดสวนขานางอยู่นี่ พี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
เอา
ใช้เบ็ดป่า
สบายดีไหมเพิ่นบ่ได้ยิน
สบายดีป่าลุง
สิไปใช้เนี่ย
จะไปใช้เบ็ด
หลานทำพี่น้องเอ้ย สิไปใส่เบ็ดกบพระอาจารย์เอ้ย สิไปใส่เบ็ดหยังทำ
เบ็ดป่า
เบ็ดป่า
บ่มีนกกินไปโรงเรียน
สิไปใส่เบ็ดป่าสิไปกับไผ
ไปกับพ่อ
พ่อ ไปไหม คือถือของใหญ่แล้วสิได้เต็มอยู่บ่นี่
ได้
ฮะ
ได้
กระปุกขี้กระเดือนเพื่อนพี่น้องเอ้ย ใส่ใส่เดือนพี่น้อง สิใส่เบ็ดกบหรือใส่เบ็ดป่าฮะ
ใช้เบ็ดป่า
ป่าลายอยู่แถวหน้าเฮานี่
ได้ แล้วหันได้
เพื่อนสิไปใส่เบ็ด
สบายดีพี่น้องค่ำแล้วก็พาลูกไปใส่เบสหาอยู่หากินตามภาษาชาวนา
สิไปใส่เบ็ดกับพ่อพี่น้องเอ้ย
บอกเลยไหมครับ
ตีนเกิบก็บ่ใส่
นายพ่อ
คลิปหน้าจังพ้อกันใหม่เด้อ
เออไปโลด
ไป
เดี๋ยวพี่น้องเจอำมาลากากีมาพอดี
จ้าสวัสดีค่ะ โอ้ย ชอเถียงอยู่บ่คะ
เอาเมื่อโลด
จ้าสบายดีพี่น้องก่อนจะสิเมื่อจ้าสวัสดีค่ะ
มาแต่ทางใด
อัมรากากีจ้าสวยแล้วก็รวยมากมีบ้านมีรถมีคอนโดมีมีตุ๊กตาบรายจ้าใช้มีอะไรกระแดก โอ้ยหลักอายยันผู้บ่าวเห็น มาจากอันปูหมักพริกพี่น้อง นางมาจากปูหมักพริกสิพ่นหมักพริกจ้า พูนอยู่ผายพุ่นละ
เฮามาถ่าตั้งแต่สี่โมงพี่น้องบ่เห็นมายืนถ่าจนว่าห้าโมงกว่าแล้วนี่
นางก็ไปแต
เออ่ถามเอื้อยบอกว่าพุ่น
บ่ายสามพุ่นละจ้า
ลงสวนว่าซั่นจักไปไส ในทางอิหยังซะเนี่ย
ลงสวนอยู่น้ำไห้น้ำสวนจ้าทางคูน้ำนางจ้านางไปหดหมักพริก กับหมักทั่วของนางจ้ากำลังขึ้นเครือพี่น้องถ้ารุ่นนะจ้าว่าสิกินหมากแล้วบ่ได้กินจ้า
ข่าวล่าสุดน่าสลดใจคือเอาเบี้ยบักฮุ่งมาตั้งหลายพอเอามาปลูกว่าตายเบิดพี่น้องเอ๋ย
นางอยากให้มันงามนะพี่น้องนางก็ใส่พุ่นลงไปค่ะ คุ้มละถังละถังตายบ่ขึ้น
<laughs>
บ่งามเลยพี่น้องตาย
มันเค็มขี้งัว
นางบ่เคยปลูก
ใส่ขี้งัวหลายเกิน
นางบ่โหขี้เงี้ยขี้ขี้งัวสีเข้มปานนั้น
ต้นมะฮุ่งอ่ะมันบ่ทันได้ติดแต่ว่าไปใส่ขี้งัวหลายปานนั้นมันก็ตายวะก็เดี๋ยวมันติดก่อน
จ้าคิดฮอดสุขุสุคนกันจ้าหลายคนก็ถามโอ้ยมันนี่อัน
บ่เห็นอำมาลากากี
ได้ถ่ายคงถ่ายคลิปอยู่บ่นางก็ก็บ่รู้จ้าผู้ว่างพออยู่คนละหมองละที่กับอันมือกล้องอะนะจ้า <laughs> นางก็บ่ได้มีหลุมเป็นของตัวเองนะจ้า
เมื่อวานนี่ก็เฮาก็ถ่ายคลิปให้เบิ่งแล้วเนาะสองคลิปมื้อนี้ก็พอดีบังเอิญซื้อหมูมาให้นางสองโลมาก็เลยถ่านางถ่าถ่ายคลิปนางให้เบิ่งซื้อมาให้กินพอดีเลยถ่าถ่าจนว่าสิเมื่อแล้วบ่เห็นมาจักเทื่อพี่น้องเมื่อวานนี่ก็ถ่ายคลิปไปก็มีเกิดกระแสดราม่าเล็กๆน้อยๆว่าทรมานนางเกินไป
บ่เป็นหยังจ้าสู้ตายโอ้ยบ่แม่นจิ๊บๆเล่นกันซื่อๆพี่น้อง
หาว่า สงสารนางว่าทรมานนางเกินไปแกล้งเกินไป
เนาะ แม่นอยู่เนาะพี่น้องโหดร้ายจริงๆทำไมเขายิงพระยองให้นางลงทุนนะพี่น้องน่าเสียตีบนางเนาะว่าบ่
เอาอยากได้ติปอยู่ติ
เฮ้ย จะคล้องซ่องก็ได้นางแห้งแต่บ่อยากเว้า
เอาขายหน้าเจ้าของซ่องพี่น้องโอ้ยจะได้ให้ติปนางบัดนี้แหละ
อ้าวนางสิไปสวรรค์เอามาสองใบขอบคุณค่ะขอบคุณซ่องด้วยจ้าโอ้ย
ต้องขอบคุณนางพี่น้องแสดงจริงเจ็บจริง
คุ้มคุ้มอยู่ป่ะจ้าได้พันหนึ่งคุ้มเลยนะพี่น้องพอเล่นอีกป่ะจ้าโอ้ย
หลายคนว่าจ้างนางปานใดจังว่าเล่นจริงเจ็บจริงแสดงจริง
ไม่ได้จ้างจักบาทพี่น้อง
แตนตอด
ว้ายว้าย
แตนตอดกันจน
ไม่ได้จักบาท
ไข่สามมือพุ่น
อ้าว เนี่ยก็จะได้เดี๋ยวคุ้มแล้วเติบนางกำลังบ่มีเงินใส่
เอา
นางที่เคยได้ก็แม่นอยู่เอื้อยใหญ่ใจดีเพิ่นให้มาน่ะกะนางให้คุณแม่
พอเข้าเงิน
บัดไปขอ
พอเข้ามือคุณแม่แค่นั้นแหละ
บัดไปขอคืนไปบ่ได้ บ่ได้คุณแม่พออยากไหวคุณแม่ขอแน่บ่มีเงินเติมน้ำมันบ่ให้มึงจะไปหยังพะวะอ้าว
เงินทุกบาททุกสตางค์นะถ้าเข้ามือคุณแม่ละจบจะเอาไปใช้แม่ต้องถามก่อน
เบิดเนี่ยสิว่า นางว่าบ่อยากถือคันถือแล้วมันสิเบิดนางว่านางให้คุณแม่เป็นธนาคารบัตรสิไปกดก็บ่ได้นางโอ้ยโอ้ยนางโอ้ยจื้อสิลาไปเด้อวะ
ต่อไปสิบ่ฝากแม่ไว้อีก ฝากแล้วก็บ่ได้ไปใช้ดอกเราเป็นห่วงย่านเอาไปใช้
แม่แล้วก็ไปใส่แล้วก็ไปฉีดยาฉีดใส่สโลมแล้วหั่นน่ะ
ย่านเบิด แล้วก็เก็บไว้ อืม
นางก็เบียดคือ
อันเรื่องเงินเรื่องทองกับเจ้อัมรากากีบ่มีก็ให้เรื่อยๆให้
จ้าก็ได้ใส่อยู่น้ำน้องแล้วจ้า
พอได้ใช้เทื่อละพันสองพัน แต่บ่ได้ให้แบบเป็นเดือนเท่านั้นเดือนเท่านี้บ่ได้ปานนั้นพี่น้องถ้านางมีใช้ก็ให้ ก็บ่ให้นะนางบ่มีก็ให้
โอ้ยสิลงรถบ่คะนี่
ไปประมาณ
สินั่งเล่นบทหยังอีกพี่น้อง
บทโศกหรือบทเศร้า ต่อไปบ่เอาบทนี้แล้วนะ เอาบทแบบ
ดูหัง
<laughs> กระโดดต้นไม้
ว้าย ตายเลยก็เพราะว่านี่พี่น้องย่านเนาะอย่าพิการนะติโอ้
เดี๋ยวสิหาว่าบ่มีโหดร้ายบ่แม่นเด้อพี่น้อง
พิการนะไผจะมาเลี้ยงนางคะ นางสิบ่ นางขึ้นกองพ่อนเองบ่ บ่มีไผเลี้ยง
ชีวิต
อยู่ให้ดูนะจ้ามันเป็นเมื่อยเป็นหมอยพี่น้อง นอนมาเข้าห้องน้ำมาเหี่ยวก็นอนหน้าห้องน้ำ
เอา เอา
เมื่อบ่ไหวเมื่อย
ชีวิตคือรันทดแท้
ไป ไปเถียงเอื้อยทั้งหลายพวกอะไปอยู่ในแปะจ้าเขาก็นอนเมื่อยมาเถียงพวกก็นอนเมื่อย จ้าเข็ดยังเกี่ยวเมื่อยป้าข้าวป้าหน้าเราไม่อยากกินข้าวกินน้ำพี่น้องใส่ใกล้นั่นแหละ
โอ้ บ่แม่นใกล้แล้ว
เออ พอได้แห้งแน่ฟันข้าวสองข้ามกับไปพวกนี้นะ แล่นไปปลูกพริกไปไปโค่นบักพริก ให้ได้กินเนาะมันก็ต้องเป็นหมากแล้วบักพริกนั่งกะนั่งก็ไปใส่ขี้ไก่จ้า นั่งก็ขึ้นมาพี่น้อง
อย่าไปใส่ลายจะแล้วก็ตายอีก
ว้ายครั้งหนึ่งนี่ สิหาคุ้มนั่งใช่จนเบิดจ้า
ขี้ไก่แห้งก็เข้มกว่าอันขี้งัวอีกเด้อ
ใส่ก็ใส่ขอบๆมัน
พี่น้องมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง มาตามหาอำลากากี
จ้ามารักคิดหน่อยสุขุสุขคนนั่นแหละจ้า ร่ำรวยร่ำรวยสุขคนเด้อจ้างวดดีโอ้ย
เอาสิโง่มาเว้าเรื่องเลขแล้วพี่น้องเอ้ย
เอาหมู่อยู่กรุงเทพมาถือลอตเตอรี่ด้วยจ้า
งวดนี้ได้ตัวใดหลวงหลวงพ่อให้ตัวใดงวดนี้
สามโต หลวงพ่อบ่ให้ดอก
เอา
หลวงพ่อยังมันเคลื่อนหลวงพ่อบ่ได้ให้นางซ้ำ ขอก็บ่ให้
เอา <laughs>
จ้าก็จังซี่แหละจ้าเปิดเป็นกันละก็เทยบันดอกกังเว้นก็ออกเฮ็ดไทยเฮ็ดนาก็อยู่จังซี่แหละจ้าพี่น้อง ยามไห้ยามนาก็ไปตายซะก็อยู่กับไห้กับนานี่ล่ะ บ่ได้มีธุรกงธุรกิจเฮ็ดจ้า บ่คือคนอยู่ในเมืองเก่าเมืองกรุงดอกนะ มีเงินเดือน มีอาชีพเฮ็ด
อืม
นางก็มีอาชีพนะจ๊ะ นี่ทำไมทำนา
อืม
เกี่ยวข้าว ก็ขายข้าวนะพี่น้องสบายสบาย
เออข้าวก็มีกิน
โอ้ยบ่สบายก็อยู่บ้านนอกบ้านนานี่แหละนะพี่น้องเนาะเจ้าว่าบ่
นาก็มีนาเจ้าของ
แล้วเขาแล้วน้ำก็ขายมีเงินใส่ก็ขายข้าวขายน้ำงัวควายก็ไม่สิได้ไปเลี้ยงมันยามแลงแล้วก็ปล่อยลามไปยามแลงก็เมื่อคอกอีกมันจ้ะ
แม่นพี่น้อง
อืม การใช้ชีวิตในเมืองกรุงเขาก็ต้องทำงานบ่ทำงานก็บ่มีกิน แม่นบ่ต้องชีวิตต้องสู้
ตื่นมาก็ทำงาน ถ้าบ่มีเงินก็คืออด
อันนี้ขี้ข้าแล้วก็นอนเว้น
เออ
จ้าถ่าตะเกียวได้บัดดำแล้วล่ะ <laughs> ถ่าตะเกียวได้บัดที่เนี่ย ถ่าตะเกียวกับขายได้ว่าสิพ้นพ้นรายได้มันสิหลายส่ำใด
อืม รอดูพี่น้องว่าเขาหน้าอำลากากีปีนี้เพิ่นสิได้หลายส่ำใดพี่น้อง
มันสิได้จักโต
แต่ว่าข้าวช่วงนี้ก็งามอยู่
เล็บ แม่นพ้นก็สิตกก็บ่ตกเนาะพี่น้องนี่นะ
ตอนนี้ก็ฟ้าฮ้องฮึมๆ
โอ้โอ้อีอีอยู่ เดี๋ยวไฟกระดับเดี๋ยวสัญญาณก็มาโทรศัพท์ก็ได้ จ้าหลายคนที่ทักมาโทรมากะโอ้ยต้องทำใจด้วยจ้าตั้งแต่ไฟดับดับสัญญาณก็บ่มีฝนตกฟ้าเหลื่อมนะก็ปิดสัญญาณไว้จ้ายันฟ้าผ่า
เอา
อืม
กระเทยย่านผ้าผ่า
ผ่านางคือสิบ่ตายดอกยันผ่านคนแถวเที่ยงก็ตีสิตายนำ
เอา มาสร้างว่าแท้ พี่น้องเอ้ยตอนนี้อันเพิ่นว่าพายุมาตั้งแต่วันที่สิบสามมันยังบ่เห็นผลอยู่พี่น้องสิบสามสิบสี่ล่ะ
พอปล่อยปล่อยไปปล่อย
ตอนนี้ภาคก็ฮ้องฮึมๆฮะจักสิตกหรือบ่ตกแต่ว่าทางกรุงเทพบางหม่องก็ท่วมแล้วว่าซั่น ตก เนาะ
เพราะฉะนั้นอ้าวคือใส่สูทตัวเก่าอีกก็ใส่แต่เมื่อวานก็สัก อาจจะไปให้ไปจน
น้ำให้นาก็แห้งแล้วพี่น้องเอ้ย
ค่ำเลย
ฮะ
เราใครเนี่ยแต่ว่าเนาะ
ไปก็ได้บ่ไปก็ได้
อยากไปอยู่คันอยากไปนะก็เมื่อยมาแล้วก็เมื่อย นั่งก็อยากไปอยู่จ้ะจะกลางเว้นก็อยากไปกลางคืนก็อยากไปอยู่
อืม
แล้วเถื่อผัดค่ำมาแล้วพะเพื่อสิอาบน้ำอาบน้ำพะละมืดแล้วบ่กล้าไปแล้วพะว่าพะยังกลางเว้นพะว่ายังเที่ยงไปบ้านพะว่า บ่จะเฮ็ดหยังมันแดดมันฮอดพี่น้อง พอค่ำๆแน่ก็พอเฮ็ดเวียกแล้วก็เอ้าตะเวนตกดินค่ำแล้วมืดแล้วก็บ่กล้าไปใส่อีกบัดนี้เนี่ย
แม่น อืม นี่คือจังซี่แหละอันกลัวนางสิขึ้นมาแต่สวนก็ห้าโมงกว่าล่ะ
นี่ตะเวนสิตกดินแล้วได้พี่น้องนี่หาโมงกว่าแล้ว
บัดนี้ คันสิไปก็ อาบน้ำอาบหยังอีกก็กว่าสิ
แม่น แต่นางก็อยากไปอยู่เป็นหมู่เป็นพวกเข้าเจ้าอยู่จ้า
อันนั้นคืออันพี่เขยพี่น้อง
ไปใครเนี่ย
ไปเกี่ยวหญ้า ผัวของเอื้อยพี่ ผัวของพี่สาวนั่นล่ะ มาสร้างว่าแล้ว
อ้าว เขาไปเอายาพวก ไปวันก็ไปอัน แกงเกาะ สีพาไป
นางเว้าพื้นเอื้อยเจ้าของพี่น้องเอื้อยที่เคยเห็นแวบไปแวบมาแล้วนี่เมียของเพิ่นมา
พี่น้อง พิษผี เขามาเอาเท่าไหร่
เอา อย่าว่าเถาะเรื่องผีเรื่องสางนะ พี่น้องเอ้ย
นะคือจังซี่แหละนะอยากไปทั้งพูดกับทั้งพี่กะคือว่าแหละแม่อยู่เฮือนก็เป็นออดก็บ่ค่อยแข็งแรงเอื้ออยู่พี่ก็เป็นฮักกับปล่อยสโลว์เมื่อวานนี่
บ่ค่อยสบายเฮือน
เป็นนิ้วมาไขหลัง
บ่ค่อยสบายเบิดเฮือนเฮือน
แม่นเอื้อยเอื้อยนะที่อยู่ที่ที่อยู่นั่งนะอยู่นาน เป็นอยู่มาไขหลังจ้า กับบ่ผ้าได้จ้ากับบ่ได้ว่าผ้ามันกำลังเป็นนะเริ่มต้นนะแม่จ้าแล้วก็เขาเจ้าก็ไปหายา
เคินไทยเคินนิ่วไตแต่บ้านเฮาก็สิรักษาโดยหวานกินหวานกินอันนี้
กินหวาน
ยาสมุนไพร
ไปบูชาหวานมาจ้าหวานสมุนไพรเนี่ยมาต้มกินหวานยาหักไหม้เด้
พวกหวาน เบิ่งแหน่พี่น้อง มืดฟ้ามืดฝนอยู่
แม่นจ้า
แต่ว่าบ่มีฝนโอ้ย
เป็นจังไดพี่น้องธรรมศาสตร์บ้านนอกบ้านนาเป็นตะอยู่บ่จ้าเขียวอุ้มทุ่มอิ่มทิมเนาะเย็นสบายยามแมลงก็ได้อยู่นอนให้นอนหน้าพัดลมก็บ่ได้เปิดบ่ได้เปลืองพุ่นเปลืองไฟเด้อพี่น้องเออ แต่ยังก็เว้นก็อยากฮ้อนแน่มันแดดจ้า จังซี่ละจ้าชีวิตน่ะมาลากกากีละจ้าดัง แอคติ้งก็บ่ค่อยหลายมีว่ามาทักมาแท็กเล่นนำน่าก็อยากอาย
หัวนางอ่ะเคยหวีบ่พี่น้องถามมาเบิ่งยังไงก็คือกึ่งตึงกึ่งตึงอยู่
จ้า เป็นสร้างกันจังซี่แล้วก็ต้องขี้ข้านเฮ็ดหัวตัวเองนะแม่นอยู่เฮ็ดขี้ข้านนะจ้า
เฮ็ดแต่หัวลูกค้า
เฉพาะนางเด้อจ้า
เอา
อันชำลูกเฉพาะลูกค้าแต่สมัยตอนเฮ็ดเนาะก็อุ้ยกระดูกขยันเฮ็ดให้เขาเอาเสือทรงนั้นทรงนี้แต่หัวตัวเองในตอนนี้ล่ะค่ะ
เห็นแต่ละมื้อก็กึ่งตึงอยู่หลายคนว่านางเคยหวีผมบ่
บ้า หวีแล้วมันก็ขาดมันหล่นบอกอี
อืม เป็นตาอยากเลี้ยงเฮาใส่เนาะ
โอ้ย
คือสีแพร่พันธุ์ดี
หามันบ่มีเด้พี่น้อง มีแต่เห็บหมาอยู่ในหัวนางนี่
ไปนอนกับหมาสิ
มีแต่เห็บหมา นมกับเห็บหมา
<laughs>
ไอ้หยังก่อน พ่อใหญ่ก่อนหาตัวสลอดสและด้วยเจ้า ระวังด้วยเจ้าสิบาท หาตัวกระเทยสลอดสึกเลย
เอาลาแล้วเมื่อสาค่ำแล้ว
จ้าขอบคุณหลายๆที่คอยฮักน้ำมุมชู เห็นการเป็นอยู่ จ้าสำนี่สบายดี
เอา <laughs> ร้องบ่เคยจบจักเพลงพี่น้อง
อ่ะ ขันลองจบกะว่าพิลิกสิทธิ์นางลองจบเลยจ้าแต่ละเพลงหลายเพลงนางลองจบ
เอา ร้องบ่เป๊ะปานนี้ยังสิย้านติดลิขสิทธิ์อยู่ <laughs>
อ่ะขันลองเป๊ะพอตะตามขี้ว่าพิลิกสิทธิ์นะพี่น้อง เก็บใจไว้ในลิ้นชัก
เอา
ที่ปิดตายเพราะรักเราให้อภัยใจเมาเมา มาแบ่งเบาที่ฉันรักมาสนใจใยดี คนที่ไม่มีค่าว้ายอย่ามาบ้าน้องกระเทยดอกจ้าว้ายฉันจะข้ามนะสิมาอาบน้ำอาบไหนเออ
ไปแล้วพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งสู้คู่สู้คน
ฉันเมื่อยแล้ว ร่ำรวยร่ำรวยจ้าโอกาสหน้าพบกันใหม่ See you tomorrow
<laughs> นางบ่ธรรมดาพี่น้อง ลูกครึ่งนางคือลูกครึ่งพี่น้องเอ้ย เมื่อแล้ว
คนลาวคนไทยพ่อเราแม่แม่ลาวแม่พ่อไทยจ้า
อยู่ดีมีแห้งสุขูสุคนพี่น้อง ไปแล้วสบายดี